ช่วง OR Energy of Speed สนับสนุนโดย มั่นใจเต็มลิตรทุกปั๊มที่ PTT Station
จากเหตุการณ์ความรุนแรงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษส่งผลให้สถานีบริการ PTT Station ห้างหุ้นส่วนจำกัดพิชาปิโตรเลียม ได้รับความเสียหาย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต และขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ โดย OR ได้มอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บ ขณะเดียวกันตลอดระยะเวลาหลังจากเกิดเหตุการณ์ PTT Station ได้ผนึกกำลังกับผู้แทนจำหน่าย ร่วมกันส่งน้ำดื่ม อาหารแห้ง และของใช้จำเป็น ส่งต่อเพื่อนำไปกระจายยังจุดอพยพต่างๆในพื้นที่ ทั้งในจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี นอกจากนี้ยังร่วมกับผู้แทนจำหน่าย สนับสนุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับทีมรถกู้ภัย และเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ และประชาชนผู้อพยพในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาอีกด้วย ขณะเดียวกันยังพร้อมสนับสนุนศูนย์พักพิง ที่หน้าด่านอย่างเต็มกำลัง และขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ และพี่น้องชายแดนไทย ปลอดภัยและผ่านพ้นทุกสถานการณ์ไปด้วยกัน